มานั่งอยู่ในวัดสกิจ3 วันเนี่ยยังไม่รู้นะ ถ้าอยู่ป่าช้ายังกลัวผีอยู่ไม่ได้นะไม่เป็นวิปัสสนาจารย์ไม่ได้นะต้องไม่กลัวผีผมเองเนี่ยผ่านญาณ16แล้วไปอยู่ป่าช้า กลัวผี โอ้โหกลางวันเดินเข้าสบายกลางคืนโอ้ย นกแสกร้องหนูวิ่งปวกมาหลอกนึกว่าผีทั้งหมดไง พอเข้าจริงๆแล้วเอาไฟฉายส่องดูอ๋อปวกกลุ่มนี้มันไปกินโลงศพ อ๋อปวกมันไม่กลัวผีกินโลงศพผมเอาจุดธูปกราบเลยอาจารย์ปวกขอบคุณมาก อาจารย์ปวกไม่กลัวผีเลย <laughs> ผมนี่มันโง่กว่าอาจารย์ปวกเสือกกลัวผีตั้งแต่นั้นมาผมก็กลัวผีเลย เข้าป่าช้าได้สบายเลยเพราะอาจารย์ปวกสอน ไปอยู่ภูกระดึงโอ้โหมดดำมดแดงเต็มเลย กลางคืน ไปทางไหนก็เจอมดดำมดแดงปลวกอะไรเยอะแยะเลยโอ้ในป่า ถ้ามีผีมันก็คงหลอกมดเหล่านี้แล้ว มันไม่หลอกแต่ผมโดนผีหลอกนะ โดนครั้งแรกโดนไหนก่อน โดนครั้งแรกไหน โดนครั้งแรก เจอวัดท่ามาโอ ตี 3ไปปักกดอยู่ริมวัดมาเลย นึกว่าคนมานั่งคุย ชื่ออะไร ชื่อสั่งทุนอ้าวมาทำไมตี 1ตี 2ตี 3หิวข้าว จะมาขอกินข้าว ก็ยังไม่มีไงไม่มีตี 3จะเอาข้าวไหนมา6 โมงค่อยมาใหม่ พอตี 5ผมไปสวดกับหลวงพ่อ พอหลวงพ่อถามแล้วก็ถามว่าหลวงพ่อ ที่นี่มีสั่งทุนเหรออ้าว คุณมาเมื่อวานนี้คุณรู้จักสั่งทุนได้ยังไงก็เมื่อคืนมันนั่งคุยผมอยู่ เป็นไปได้เว้ย มันตายไป20 ปีมันยังเป็นเปรตเฝ้าวัดอยู่ มันชอบขนของวัดไปไว้ที่บ้าน ถ้วยชามอะไรในที่มีปิ่นโตอะไรมันขนไปไว้ที่บ้านมันตายมันเป็นเปรตอยู่ที่มุมวัด อันนี้ครั้งแรกเลยนั่งคุยกับผม ครั้งที่สอง วัดป่านานาชาติ 3 ทุ่ม ผมเข้านอน มาเปิดประตูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เฮ้ยไม่ได้ล็อกเลยจะเข้ามาก็เข้า หยุดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ได้ล็อกเข้ามา ครั้งที่สามไม่เข้าถีบแม่มันปั้งเลย ประตูขายพึ่งไม่มีใครวะ อะไรวะ มาอีกแล้วตรวจน้ำ ก็บอกสั้นๆไม่ได้เอาเป็นปิ๊บเลย มันเงียบเลยมันสู้เรามันก็เหนื่อยมันก็ผีอะ ดับไปเลยผมดับไป ตี 1ตี 4มาอีกแล้ว มาสไตล์เดิมเลยตอนนี้บอกเลย ว่าผมชื่อจักริดภูอุด จะมาขอ ส่วนบุญกับหลวงพ่อ มึงเป็นอะไรตาย ผมขี่รถแว้น เขารำคาญเขาเอาปืนยิงหัวผม แม่ผมเป็นคนมีกระตางก็เลยมาสร้างกุฏิหลังนี้และกระดูกผมอยู่ใต้เตียงหลวงพ่อนะคอยดูดิผมเปิดโอ้โหกระดูกมันมีรูปเลยไอ้จักริดผู้อุ่น ผมก็เริ่มตรวจน้ำโอ้มาจริงๆเว้ย อีกครั้งหนึ่งเทวดา วัดหมื่นสารจังหวัดเชียงใหม่ ผมนอนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยตีหนึ่งปั๊บเนี่ยเทวดาแผงฤทธิ์เลย ลงมาว้า เห็นวัดหมื่นสาร ไป เทวดาไปถอด รหัสต้นมะขามที่หัวนอนเจ้าวาด ถอดปุ๊บเอาโชว์ขึ้น เห็นรากเห็นโคนหมดแล้วปลูกเหมือนเดิม ผมถามว่าอะไรอ่ะ บอกเขาว่าผมเป็นเทวดาเฝ้าวัดหมื่นสาร ไอ้ที่คุณมาแผงฤทธิ์อย่างนี้มันหมายความว่ายังไงอ้าวผมรู้จักคุณนะผมเป็นเณรน้อยคุณไปเรียนธรรมะที่นั่น กับพระครูโอภาสคณาภิบาล เดี๋ยวนี้พระครูโอภาสคณาภิบาลเขามีคนเอาเงินมาถวายเขา20 ล้าน เขาให้สร้างโบสถ์แกไปรื้อโบสถ์แต่ก็เอาเงินไปออกดอกเบี้ย ไม่ยอมสร้างโบสถ์จะตบมันเป็นอัมพฤกษ์เลย ตบตีหนึ่งอ่ะ เป็นอัมพฤกษ์9 โมงเช้าอ่ะ ผมโทรศัพท์ไปเลยหลวงพ่อเป็นอัมพฤกษ์แล้วยังเป็นแล้ว รู้ไหมที่เป็นน่ะถูกเทวดาตบอ้าว มึงเป็น18 มงกุฎหรือไม่ใช่หลวงพ่อเทวดาตบหลวงพ่อเกี่ยวกับเงิน20 ล้าน มึงรู้ได้ยังไงเมื่อคืนนี้เทวดาไปบอกผม ถ้าหลวงพ่อเชื่อผมนะให้มัคคารายกมารับผม เดี๋ยวผมจะไปขอโทษเทวดาแทนหลวงพ่อ และหลวงพ่อต้องเอาเงินรอให้ผมนะ20 ล้าน สัญญาไหม ไปให้ โยมใจอะมัคคารายกไปเอาเงินเอาอยู่ที่ไหนเอามาเลยเอามาซื้อเหล็กอิฐปูนหินทรายสร้างโบสถ์ให้เสร็จภายใน6 เดือนนี้ และหลวงพ่อจะหายเป็นอัมพฤกษ์ภายใน7 วัน โอ้พระครูโอภาสเจ้าคณะอำเภอโดนผมไหมนี่ก็ งงเลยว่าไอ้บ้านี่มันคุยกับเทวดาได้ไว้ เทวดาตบกูมันก็รู้อีก <laughs> เกี่ยวกับเงิน20 ล้านเอกอะ ผมพกเงินมาซื้อ สร้างโบสถ์ถึง6 เดือนเสร็จฉลองเลย ท่านไม่เคยนิมนต์พระผู้ใหญ่ไปเทศในงานฉลองนิมนต์ผมเทศคนเดียว ถามว่าเทศไหนเพราะไอ้นี่มันคุยกับเทวดาได้ <laughs> เทวดาเขามองนะผมเทศที่นี่ผมไม่ได้เทศให้หลวงพ่อฟังนะผมเทศให้เทวดาฟังด้วย ถ้าหลวงพ่อเข้าใจก็เป็นบุญของหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อเขาไม่เข้าใจเทวดาเขาไปแล้ว เขารู้จักแล้วหลวงพ่อหลวงรัตเทศอะไร เห็นไหม โอ้ได้2 ทุ่มแล้วเนาะหมดเวลาเท่าไหร่อาจารย์บาท ยังนะ จะถามอะไรไหม